ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเราจะพูดถึงพระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศวรผู้คนส่วนใหญ่ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ทราบว่าในตำรามหาเทพของพราหมณ์หรือฮินดูโบราณนั้นก็มีพระพิฆเนศปางประจำวันเกิด ซึ่งคล้ายๆกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดในศาสนาพุทธมาแต่ครั้งโบราณกาลด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยความเชื่อว่าผู้ที่ได้บูชาพระพิฆเนศปางประจำวันเกิดของตัวเองจะทำให้เกิดสิริมงคลเป็นพิเศษและได้รับพรตามประสงค์ซึ่งแต่ละวันแต่ละปางก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นก็จะมีพระพิฆเนศปางประจำวันเกิดสองปางด้วยกันคือปางทวิมุขคณปติซึ่งมีสองเศียรพระวรกายสีเนื้อหรือเหลืองอ่อนและปางนริตาคณปติหรือนาคราชพระวรกายสีทองเชื่อว่าจะทำให้เกิดเสน่ห์และมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทอง วันอังคารเป็นพระพิฆเนศปางตรีมุขคณปติมีสามเศียรหกกรพระวรกายสีชมพูสดสีแดงหรือสีสำริดซึ่งสามเศียรก็คือสามภพเชื่อว่าจะส่งเสริมด้านโภคทรัพย์อำนาจและความปลอดภัย วันพุธกลางวันจะเป็นปางทวิชาคณปติมีสี่เศียรสี่กรพระวรกายสีขาวหรือสีเขียวหรือปุรปางอัตรนารีคเนศที่เป็นครึ่งบุรุษครึ่งสตรีก็ได้ครับโดยจะช่วยด้านโภคนิรันดร์อำนาจและความสามารถรอบด้านขณะที่วันพุธกลางคืนก็จะเป็นปางอุชิตคณปติพระวรกายสีฟ้าเทาหรือสีสำริดหรือสีนิลมีหกกรพร้อมพระชายาประทับบนตัวช้างซึ่งจะอำนวยพรด้านเสี่ยงโชคทรัพย์สินและเสน่ห์ วันพฤหัสบดีต้องบูชาพระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติที่มีถึง5เศียร8กรพระวรกายสีขาวหรือสีส้มอ่อนหรือสีแดงอรุณเชื่อว่าจะช่วยด้านอำนาจการปกครองรวมถึงทรัพย์สิน วันศุกร์ พระพิฆเนศของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือปางลักษมีคณปติ พระวรกายสีขาวหรือสีฟ้า มีเศียรเดียว แต่มีถึง8กร พร้อมพระชายา ซึ่งทำให้เกิดความมั่งมีสีสุขร่ำรวย วันเสาร์ พระพิฆเนศปางสิทธิคณปติ พระวรกายสีม่วงหรือสีขาว มีสี่กร จะช่วยด้านทรัพย์สินเงินทอง การเสี่ยงโชค ขจัดอุปสรรค ภูตผี รวมถึงการศึกษา การปกครอง วันอาทิตย์ต้องบูชาพระพิฆเนศปางวีรคณปติ หรือปางเปิดโลก หรือบางตำราเรียกปางเปิดใจ พระวรกายสีแดงเข้ม มีพระกร 16 กร เพื่อประทานให้มีอำนาจ เกียรติยศ ชื่อเสียง และทรัพย์สิน ก็ขอเชิญชวนนะครับ การเดินทางเพื่อบูชาศรีคเนศายะ เดินทางสู่ความสำเร็จไปพร้อมกับเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด สำรองที่นั่งได้แล้วครับ 0 2801 3211 ถึง 14 นะครับ